อยากดูข่าวดังต้องดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับทนายความของคุณพิ้งกี้เนี่ยได้มีการยื่นร้องขอต่อศาลอาญาให้ปล่อยตัวชั่วคราวคุณพิ้งกี้นะครับโดยทนายเนี่ยได้ยื่นคำร้องเสนอหลักทรัพย์แคชเชียร์เช็ค 5 ล้านบาท ให้ศาลพิจารณานะครับแล้วก็ศาลเนี่ยก็มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับซึ่งก็ตีราคาประกันประมาณ 5 ล้านบาท พร้อมกับกำหนดเงื่อนไขนะครับว่าคุณพิ้งกี้เนี่ยห้ามเดินทางออกจากประเทศไทย หากเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ให้แจ้งต่อศาลภายใน 7 วัน และให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือน จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงและให้แจ้งตม.ให้ทราบด้วยนะครับ ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้ไปดูนะครับรถยนต์ที่มารับคุณพิ้งกี้เป็นรถยนต์ Toyota Fortuner สีขาว หมายเลขทะเบียน 1 ขอไข่ยอยักษ์ 8415 ซึ่งงานนี้คิดว่าคอหวยเนี่ยน่าจะส่องทะเบียนคุณพิ้งกี้นะครับ โดยตีเป็นเลขแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ 184 หรือ 841 หรือ 415 หรือ 18 หรือ 84 หรือ 15 ส่วนใครจะกลับไปกลับมาก็แล้วแต่ที่คุณผู้ชมสบายใจนะครับ หลังจากที่คุณพิ้งกี้นะครับได้พ้นจากเรือนจำชั่วคราวนะครับ ภาพแรกที่เธอเนี่ยปรากฏต่อสื่อมวลชนนะครับ ใบหน้าของเธอยังยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ แล้วก็โชว์ I love you ให้กับสื่อมวลชนด้วยนะครับ หลังจากที่ภาพนี้นะครับปล่อยออกไปบนโลกออนไลน์นะครับ ก็มีหลายกระแส บางกระแสก็ชื่นชมนะครับที่คุณพิ้งกี้ได้ออกมาแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วย บางกระแสก็บอกว่าก็ต้องติดตามข่าวต่อไป เพราะว่าคดีนี้ยังไม่จบง่ายๆ แล้วคนที่เดือดร้อนจากแชร์ลูกโซ่เนี่ยจะรับผิดชอบอย่างไรนะฮะอันนี้ก็เป็นกระแสของโลกอินเทอร์เน็ต คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้บ้างก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับและนี่ก็คือข่าวดังที่เกิดขึ้น หากคุณอยากติดตามข่าวดังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube กับสตางค์ข่าวดังครับไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับเวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ 4:30 ถึง 5:30 ครับ และเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วย อย่าลืมโทรมานะครับ